เมนูง่ายๆที่เพื่อนๆขอมาในวันนี้นะครับ นั่นก็คือปลาสลิดกรอบราดซอสกะเพรานั่นเอง สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับตอง Tongio Food นะครับช่องเราก็เป็นช่องสำหรับมือใหม่ที่หัดทำอาหารนะครับไม่จำเป็นจะต้องเรียนเชฟไม่จำเป็นจะต้องทำกับข้าวเป็นนะครับก็ดูช่องเราก็ทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะครับ
Okay.
คลิปนี้ก็ยังอยู่ในซีรีส์ของเมนูปลาสลิดนะครับก็เป็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook Fanpage ของ Tongio Food นะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะครับไปดูวิธีทำกันเลย ปลาสลิดกรอบราดซอสกะเพรานะครับพระเอกของเราก็เหมือนเดิมนะครับเป็นสลิดนารานะครับก็เป็นปลาสลิดวันนี้ผมจะใช้เป็นแบบกรอบทั้งตัวนะครับสูตรคริสปี้นะครับ วิธีการก็คือฉีกซองมาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเอาไปทำอาหารเนี่ยก็แค่เข้าไมโครเวฟสองนาทีนะครับวันนี้ผมจะใช้หนึ่งตัว นอกนั้นจะเป็นกะเพรานะครับผมมีกะเพราแดงนะครับก้านสีแดงแป๊ดเลยนะครับไปได้มาจากตลาดใบใหญ่ผมจะเอาไปทอดให้เขากรอบก่อนนะครับส่วนใบเล็กเนี่ยก็จะย่อยเป็นอันเล็กๆเพื่อที่จะเอาไปผสมน้ำซอสครับส่วนการทำซอสเนี่ยง่ายๆเลยครับเหมือนเพื่อนผัดกะเพราปกติเลยนะครับผมจะใช้กระเทียมพริกแห้งแล้วก็พริกแดงนะครับเอาไปปั่นรวมกันก่อนนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลนะครับ ซอสหอยนางรม น้ำปลาซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาวพริกไทยป่น เหล้าจีนเพิ่มความหอมครับส่วนขั้นตอนการทำวันนี้ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเชฟแก้วบางปลานะครับถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งมากด Subscribe เราเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ก็สามารถย้อนกลับไปดู playlist ของเชฟแก้วบางปลากันได้นะครับไปดูกันเลย
เริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือใบกะเพรานะคะ เราล้างแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราลงเอาไปทอดน้ำมันมันจะกระเด็นนะคะ โอเค เริ่มเลย ใส่ใบกะเพราลงไป ทอดให้กรอบเลยนะคะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ โอเค
ดูยังไงว่ามันพอแล้วหรือยัง
ให้สังเกตจากฟองก็ได้ค่ะ ถ้าฟองมันเริ่มหายไปนี่ก็แสดงว่าใกล้จะได้แล้วค่ะ น่าจะได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาเลย นี่ค่ะจะประมาณนี้ อืม กรอบมาก
กรอบน่ากินมาก
ต่อไปเรามาทำซอสกันนะคะ ตั้งไฟเลย ใส่น้ำมันลงไป เราเอาน้ำมันที่เราทอด เอ่อ ตัวใบกะเพราเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ โอเค ประมาณนี้ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราใส่พริกกับกระเทียมที่เราปั่นไว้ลงไปเลย ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองเริ่มหอมแล้วนะคะ เราจะเริ่มปรุงรสเลยนะคะ ใส่ซอสหอยลงไปเลยค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เราจะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ น้ำเปล่า แล้วก็น้ำตาลค่ะ ค่อยๆเติมไปได้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไป ก่อนใส่น้ำปลานะคะ ขอชิมก่อนค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราชิมเรียบร้อยแล้ว เราจะเพิ่มน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอากลิ่นของเขาค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราจะใส่เหล้าจีนนะคะ ถ้าชิมเรียบร้อยแล้วเติมเหล้าจีนลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ อืม ก็เคี่ยวเขาไปนิด ให้เขาเป็นน้ำซอสนะคะ ให้ข้นๆนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ อืม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเติมพริกไทยลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซอสกะเพราของเรา เรียบร้อย ดับไฟเลยค่ะ โอเค โอเค พอเราเอาปลาสลิดไปอุ่นในไมโครเวฟสองนาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหั่นจัดจานค่ะ ได้ประมาณนี้ แล้วก็ซอสกะเพราที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ราดลงไปเลยค่ะ หอมเหล้าจีน แล้วก็กะเพรากรอบนะคะ ที่เราทำมาเมื่อกี้ โรยลงไปเลยค่ะ ตรงกลาง แล้วก็เศษปลาเมื่อกี้นะคะ โรยเลยค่ะ นี่
ไงโหอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ ยำปลาสลิดกรอบของเรา
ยำอะไรกะเพรา
เออกะเพรา ปลาสลิดกรอบราดซอสกะเพรา
ดูครับ จัดจานซะไม่กล้ากินเลยเหมือนต้นคริสต์มาสเลยนะครับตอนนี้ จะตักซอสนะครับ ก็มีปลาสลิดนารากรอบแล้วก็โอ้โหเสียงกะเพรานี่กรอบสู้กับปลาสลิดเลยนะครับ มาแล้วครับไป อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดมากครับ ความกรอบของปลาสลิดนารานะครับเราก็ทุ่นเวลาได้เยอะเลยนะครับเราไม่ต้องไปทอดเองเนี่ยก็กรอบทั้งตัวแล้วยังจะมีซอสนะครับเราก็ใส่ให้เข้มข้นกว่าผัดกะเพราปกติไปนะครับแล้วก็ยิ่งตัวใบกะเพรากรอบนะครับมันเวลาเคี้ยวไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีความกรอบแบบกรอบแน่นกับกรอบที่มันเป็นกล้วมๆเบาๆแล้วก็กลิ่นกะเพราที่แบบว่าหอมตลบอบอวนเพราะว่าน้ำมันที่เราใช้เนี่ยก็เป็นน้ำมันทอดใบกะเพราอยู่แล้วนะครับทำให้ซอสเรายิ่งเข้มข้นยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่นะครับ สุดยอดมากเลยครับเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีการทำอาหารของช่องเรานะครับไม่ว่าจะเป็นของตองจิโอเองหรือว่าเชฟแก้วบางปลาเองนะครับก็ใต้ลิงก์เนี่ยจะมีแปะ playlist ที่น่าสนใจเอาไว้นะครับในเมนูต่างๆแยกเป็นไทยจีนฝรั่งนะครับของเชฟแก้วบางปลาหรือว่าเมนูพิเศษจากใบกัญชาเนี่ยเรามีหมดเลยนะครับก็ฝากช่อง Tongio Food เอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับอย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับเพื่อนๆบ๊ายบายฝากด้วยครับ